อะไรครบอะไร
เก่งมาก เขาเก็บเงินซื้อ iPhone 17 Pro Max ครบแล้วค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
โอ้ เป็นปึกเป็นปึกโอ้ยเก่งมาก
เครื่องยังไม่ได้ แต่ว่าเงินครบแล้วต้องทำยังไงดี
เอา
ไปซื้อเคสรอก่อน
เก็บเงินก้อนนี้ไว้แล้วบีใช้เครื่องต่อป๊าป๊า
ไม่
ได้สิ
เก็บไว้ซื้อไอโฟนอันนี้หนูอุตส่าห์เก็บเพื่อนเหนื่อยเลยนะ หนูทำงานทุกคนทุกคนก็ให้หนูหนูก็เก็บ
เออ
หนูไปโรงเรียนหนูก็เก็บ
เออ
แต่เครื่องไม่มีขอไปซื้อเคสหนูก่อนนะคะทุกคนมันจะได้อุ่นใจไงยังไงก็ได้ สมมติหนูซื้อไอโฟนแล้วเราก็จะไม่ต้องซื้อเคสอีกไง
โอ้โห
ก็ใส่ทีเดียวไปเลยไงเราต้องเตรียมพร้อมมาใกล้ออกแล้ว
มาขอเงินก้อนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เออ
นะหนูอุตส่าห์เก็บมาเพื่อเหนื่อยเลยนะ
ใช่ประจำวันเกิดแล้ว เพื่อนเหนื่อยด้วยนะ
ใช่เหงื่อท่วมตัวเลยนะ
โอ้โห
โอ้
มาพาไปซื้อเถอะ
โอเคไป
อยากได้อะไรหยิบเลยลูกอุ้ยสวยอันนี้สวย
มีดู อุ้ยมาชอบวันนี้
อันนี้ iPhone 17 ป่ะครับ
นี่ไงดูตรงนี้เลยสังเกตตรงนี้ง่ายๆคือ iPhone 17 ใช่เอา Pro Max เลยค่ะอุ้ยอันนี้ก็สวยบี
iPhone 17 จะเป็นแบบนี้ โอเค
7สีเลยได้ไหมครับป๊าป๊า
ใส่7 วันเลยเหรอลูก
สวัสดีค่ะ หรือจะอันนี้ดีคะ
มาเอาหมดเลยเหรอ
อุ้ยเข้ากับชุดมามากเลยดูดิ
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ป๊าคิดว่าอันนี้หรืออันนี้ดีกว่าอันนี้มีขาตั้งด้วย
แต่ซื้ออันนี้
ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ไปดูฝั่งนี้ก่อน ว้าวบี
ตรงนี้คือ 17 Pro Max หมดเลยทุกคน
บีอันนี้สวยมาก
โอ้ยอันนี้สวยเอาใส่มือได้ด้วยอ่ะตอนนี้คือเลือกไม่ถูกแล้ว
บี ดูนี่
หนูอยากได้อันนี้
เขาพูดหลายรอบแล้วมาว่าเขาอยากได้อันนี้
เราไม่อยากถือเมื่อยใช่ไหมเราก็ตั้งอย่างนี้เวลาเราอยากดูหนังซีรีส์เราก็สามารถตั้งแบบนี้
อ่า
โอ้โหไปดูมาจากไหนอ่ะ
แล้วอันที่แบบมาจะเลือกให้บีบีมาขอเลือกอันนี้ค่ะน่ารักดูด
โอ้โหิป๊าป๊าเอาอันนี้ให้บีบี เหมือนกันเลยโอเคไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะป๊าป๊ามามาแล้วก็เคส iPad ด้วยค่ะขอด้วยนะคะพี่ขอสีชมพู
ป๊า หยิบมาเลยครับสีชมพูครับ
น่ารักมากเลยอ่ะมีที่ติดอย่างนี้ด้วยอ่ะดูดิเปิดออกมาปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย มีครบทุกอย่างแล้วขาด power bank จ้า
คุณหันไปดูห้องหลังคุณก่อนนี่ power bank ทั้งแถวเลยอันเนี้ย
เฮ้ย โอ้
โอ้ยมีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะ
ขอ power bank ที่แรงที่สุดนะคะจัดมาให้เลยค่ะ
แรงที่สุดเหรอ
ใช่ค่ะ
หยิบมาหนึ่งเลยครับ
อ๋อเขาแนะนำปลั๊กไฟบ้านค่ะ
ตอนนี้มีตัวใหม่
แหมไม่บุ๊กนี่แฮงจริงทำอันนี้มันไม่ใช่ขวดใส่ครีมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะโอ้ขอบคุณแล้วพี่ถ้าขอบคุณแล้วหยิบเลย
ตัวนี้จะมีหัวชาร์จในตัวเลยครับ
ว้าว
เอา
ทั้งสามตัวเลย
เราสามสีเลย
โอเค
อ่ะหยิบมา 3 สีเลยครับขอบคุณครับ
ได้เลยสามสีเลย
เหมาเลยเหรอ
เหมาเลยครับมาไปเอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
และนี่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอ๋อพัดลมน่ารัก
ไม่ใช่ไหม โอ้มีพัดลมด้วย
นี่แหละเอาไว้ไปถ่ายคลิปค่ะ
บีจะเอาเหรอสวยอะน่ารักมากเลยที่ตั้งถ่ายคลิปอันเนี้ย
ดูดีน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็นอน
ไม่ใช่ ได้เรียบร้อยสบายใจกลับบ้าน
อุ้ยทำไมแก่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกะแล้วลูกเอาขึ้นมา
ไปดูที่บ้านแล้วไป
ไปดูที่บ้านกลับแล้วเราไป